ไปกันเลย ไปขุดจิโป่มครับ หมานบ่หมานมาเบิ่งกันเด้อมื้อนี้ ยาวๆ ครับ ออกล่าทีมงานไอ้โนเน่าครับ
แล้วพาไปเบิ่งออก
เดี๋ยวเจอกันครับผม ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปกวนจิโป่มนะครับ ทีมงานเฮา ขี่แตกไปหากวนข้างหนทางครับ มันหมานไปเลยมื้อนี้ เอาแนวมันแล่นหนีบ่เปลี่ยนเนี่ยครับ คันเห็นหัวมันก็คือได้รอดครับ นี่ครับ ฮอดหม่องที่หมายแล้วครับ โอเคเลย ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่
เพราะว่าพาคนมาแล้ว
หม่องใด พานเน่าๆ ครับมื้อนี้ มาขุดจิโป่มครับ เที่ยวใดก็เหี่ยวว่าซั่น เที่ยวนี้บ่เหี่ยวครับ ผลิตขวดมาใส่เลย นี่ เอาเต็มขวดนี่ก็พอมื้อนี้ ขวดเฮาก็เจาะฮูไว้เรียบร้อยครับ กันตาย นี่ครับ เอาหญ้ามาใส่เนี่ย
นี่ นี่
ครับ เห็นแล้วขวยหนึ่งว่าซั่น นี่ ติดขวยอูยุจังซี่เด้อ ห้อยเป็นกวนครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ฮูมันอยู่ไสเนาะ
ใส่ล่ะ นั่นครับ ฮูเห็นรูแล้ว เห็นฮูสมิธตัวครับ กดไปเฮา คือบ่เนาะ
คือเลิกแท้ล่ะ
ว้าย ตายแล้วบาด คือเลิกแท้ มึงสิบ่ได้เอาแมคโครมาขุดเอาพุ่นบ่
นี่ดิ ขวยหนึ่งก็ได้
เอ้า นี่ขวยหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ เอ้า คนเบิ่งไผสิฮอดก่อนเนาะ
ตัวนี้
แข่งกัน แข่งกันครับ
ขาดีตับๆ แล้ว
อ๋อ นี่พ้อตัวแล้วว่าซั่นพี่น้อง ขาดีตับๆ ว่าซั่นนี่แหละ นั่น นั่นครับ
นั่น
เอามาใส่ จับมาเบิ่งนี่ เนี่ย
พี่น้อง
บั้งพิเศษครับ นี่ได้แล้ว เอาหยอดลงไปเรื่อย หยอดลงเติบ เอาหญ้ามาใส่เนี่ย มันสิตายนี่กัดกัน
นี่เด้ นี่ก็ได้มาเอานี่
เอาถือ ถือ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง เป็นสองแต้มเลยนะครับ นี่ จิโป่ม บ้านนาเฮาบ่อึดตายครับ บ่เลี้ยงครับ นี่ เพียตัวจิโป่มเขา นี่ครับ ใส่ไว้ในขวดครับ ใส่ล่ะ เห็นอีกแล้วบ่ นี่ครับ เดี๋ยวกวนเลย เดี๋ยวไปถ่ายนี่ นี่ครับ ขุดใหม่ๆ
ตัวนี้บ่
เอาขวดเด็กก็เอาก่อน
นี่ฮูนี่
นี่ฮูครับ มองเห็นหาฮูซะก่อนขั้นแรก การขุดจิโป่ม เห็นแล้วบ่
ได้ละด่างนั่น มันเป็น
เก็บมาเลย นี่ถ่ายตัวนี้ก่อน หลายอยู่ครับ จักสิถ่ายตัวใดก่อนนี่ เบิ่งตัวนี้เป็นแปนนี่
ไปไสเนาะบาด โอ้ย โอ้ มาทางพี่ โอ้ มันเอาหญ้าเข้ามากินนำเว้ย
ใช่ล่ะ
เอาหญ้าเข้ามากินนำ
วดไว้ ถมไว้เพิ่นนี่เด้อ เพิ่นสิด่าคอเฮาเด้นี่ หัวลมออกครับแล้ว ลมว่อยๆ ครับพี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศ หาขุดจิโป่มนำข้างคันแทนาครับ นำข้างหนทาง
นี่
ครับ โอ้ยครับ บรรยากาศ
สองตัวบ่
นี่ครับ ตัวหนึ่งจิโป่มเป็นสองแล้ว
เป็นสามบ่
เป็นสาม เป็นสี่
เออ นี่ อยู่นี่สองตัว
เออ สดเด็ดครับ มีสองตัวครับ
เมียงมันคือมาอยู่กัน มีสอง
มันขวย ผสมพันธุ์บ่ครับ
มีสองขวย
สองขวยวะ ได้
สองขวยอยู่นี่ติดกัน
เนี่ยครับ หยอดลงไปครับ นี่แหละครับ อาหารอีสานเฮา สัตว์เลือดคือกัน จ้ำปลาแดกเป๊ะๆ นี่ครับ
อยู่หั่นก็มีอีกบ่เดียว
นี่ บ่อึด บ่คือกรุงเทพฯดอกครับ มีแต่ปูน ก่นบ่ได้ดอก จิโป่มนี่ หมู่เจ้าเอ้ย คิดเบิ่งเอา คิดเบิ่งเอาครับ
ไปก่นเอาหยังอยู่ปูน
หายใจก็บ่ปลอดโปร่งคือบ้านผมดอกพี่ อากาศเขา โอ้ย กำลังจะออกห่วงพี่ครับ เห็นอีกแล้ว
แหวนตัวพี่
หวยจิโป่ม ใช่ ฮอดแล้วว่าซั่น นี่ครับ
โอ้ย ไปทางเดียว โอ้โห
ตัวจิโป่มเป็นตัวจังซี่เด้อครับ ตัวละ 2 บาทเด้อครับ ซุมื้อนี่พี่ครับ ขาขาด
ขากระบอนไปหยัง เอาเข้ามาเลย
ครับ นี่ เอาเต็มขวดครับมื้อนี้ เอาเต็มขวดเลย
งานอยู่บ่ขวยนี่ คืออยู่เด้
ใช่
นี่
เงียน ก้นเข้าไปครับ เจอบ่ เจอบ่
บ่
ลึกอยู่ครับ อ้าว ขวยนี่เปล่าบ่
อืม
แสดงว่ามันออกครับ
มันอยู่ขวยนี่บ่
ยินเปล่า นี่ครับ ขวยหนึ่งจิโป่มมันจะพ่นขวยขึ้นแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ คนเบิ่งครับ หลายขวยอยู่ ทีมงานเฮาคนช่วยกัน ครับ มาลุ้นกัน เจอตัวหรือเปล่า นี่นะครับ เห็นแล้ว นี่ เดี๋ยวผมจับขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ครับ
โอ้ นี่ต้องหูเป่าว่ะ
นี่ นี่ครับ โอ้โห
ผมเว้ย มันอยู่ใกล้
พอได้กินครับ บ้านนาเฮา บ้านนอก
นอก
บ้านนอก อีสานบ้านเฮาครับ นี่ ห้าแต้มหกแต้มนะครับ ไปเรื่อยๆ ก่อน
อันนี้
เรื่อย
นี่จิโป่ม
พาหมามาขุดจิโป่มมา
จิโป่มอีสานเนี่ย บ่แม่นจิโป่มไทย
บ่ จิโป่มไทยคือกันล่ะ อยู่ประเทศไทย บ่ได้นำเข้าจากลาวเนาะ นี่ครับ หวยจิโป่มเพิ่น เป็นวันอยู่ก็มีแบบนี้
ฝากบอกมันนะ บักเน่าๆ น่ะ
ไอ้เน่าๆ ทางใดเยกโว้ย
เน่าๆ ฝากบอกกันมันนะ ตำรวจท่านน่ะจับตัวมันมา
เอามันมาเฮ็ดหยัง
เอามันมาลงขุดจิโป่ม
โอ้ การบ่อน้ำมันแหละ จังบักใจแสบ
เน่า
ๆ มีฮูบ่ มีบ่ ขุดยากจักหน่อยนะครับ มีฮากไม้ตัวนี้ เห็นบ่ สองตัวครับ ทางพุ่นว่าซั่น ฮูละสองตัว เอาเลย
สองแล้วนี่
เจอตัวหรือเปล่า เห็นแล้วบ่ นี่เพิ่นมาเบิ่ง นี่ครับ เป็นจังใด ไปแล้ว ไปเสียละ โอ้ย ยังกดเมื่อยเยอะนี่ นี่ครับ ใช่ละอีก นี่แดดกำลังออกครับ ยามมื้อเช้า โอ้
เป็นตามีตัวอยู่ คือบ่คือ
นี่คือเก่า
โอ้ ฮากไม้หลายปาน
ฮากไม้หลายก็เอา นี่ หวยจิโป่มครับ เป็นจังซี่ครับ
บ่อยู่นี่
บ่อยู่ บ่ ฮูเปิดครับ แบบนี้บ่กวนเด้อ มันบ่อยู่ ฮูเปิดครับ มันออก ออกไปไสก็บ่รู้ครับ
ฮูเปิดคือกันแล้ว
นี่ก็ขวยหนึ่ง ขวยนี่เก่าบ่ คือบ่กวน โอ้ ฮูเปิด ฮูเปิดครับ แบบนี้เฮาบ่กวนเด้อ เอามาใส่ครับผม นี่ เอากระจกมากวนพร้อมครับ ย่านมันเลิกมื้อนี้ ได้การครับ ได้หลายตัวแล้ว มื้อนี้คือสิหมานอยู่ดอกครับ บ่ค่อยเหี่ยวคือเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่หากินบ่หมานว่าทีมงานเฮาเพิ่น ไอ้เน่าๆ บ่หมาน หาคนเอานำใต้ตารางนะครับนี่ เถียงนาน้อย เลี้ยงไว้แต่โดนแล้วว่าซั่น ของกะสิมาเอา ครับ อีสานบ้านเฮาคืออากาศบริสุทธิ์แท้วะ
เขางามบ่เนี่ยเขาอยู่ตรงหน้าเนี่ยงามบ่เนี่ยหน้าเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ใช่เหรอ
ครับนี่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 
นี่ครับขวยหนึ่ง กลนกลนกลน
นี่ตัวบ่
นี่ครับ เป็นจังได
เป็นจังไดเอเป็นจังไดเอคือเป็นตะเล็ก
ใช่แหละ โกนบ่ นี่ครับ วิถีอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน หากินน้ำดินน้ำดวนนี่แหละครับน้ำหญ้า กินไปเพราะมุมมือมุมเวียนไว้ซั่น
ยังบ่มีสารพิษดอกของพวกนี่
จิบพวมหากินยากเด้อเด้อครับซุมื้อนี้ ซื้อก็แพง
ตัวละ 2 บาท
บ่มีสวงหูนะครับเห็นตัวแล้ว
มีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
บางหูก็มีสวงตัวด้วยครับนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่ตัวเป็น เจอไหม
โอ้
โอ้คือเลือกแท้
มีอีกอยู่วะ
บ่มีเบิดยังอยู่
โอ้ย
เสียมกับพี่เสียดด้วยครับแบบนี้ ถ้าเฮ็ดกบๆมันสิติดขี้ดินยามกล
เฮ้ยมีอีกวะ
เฮ็ดแปรๆนี่
มีอีกวะ
มันจังบ่ติดขี้ดิน
มีอีกวะ
มีสองตัวครับหูนี่ มันเข้าคู่กัน สิว่างไข่บ่
นี่
นี่ครับตัวผู้กับตัวเมียเลยครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ตัวเมียสิ
ดาบ
ปีกบ่หุ้มก้น ดากต้นๆนี่ตัวผู้ครับปีกมันหุ้มก้นนี่ สองลักษณะครับจิโป่ม ไปครับไปเรื่อยๆ
ข้าวผมมีอยู่บ่
อ๋อ โอ้รุดมือเลย
นี่
เอาเนี่ย อ้าว จิโป่มหลุดมือครับ ไล่คุบ เต้นมันกบอ้าว
นี่เลยควายหนึ่ง
นี่อีกขวยหนึ่งโอ้ยกลายเป็นอย่างทีมงานนี่
เอา
เอาเนี่ยมาใส่เนี่ย
ไอ้เน่าเน่า
ไอ้เน่าเน่านี่หมานอยู่เด้อครับมื้อนี้ นี่เบิ่งหาทายให้เพิ่นเบิ่งวิธีกล เอาลงเห็นหูมันก่อนนี่ครับเห็นหูแล้ว กลไปเรื่อยบัด
เสียมก็ดีครับเว้ย
นัว เสียมรุ่นพิเศษ สั่งเฮ็ดได้เด้อครับนี่ ดวงละ100ว่าซั่นบ่รวมด้ามว่าซั่นถ้าด้ามเล็กก็100 150บ่คุ้ม กวนไปกวนไปมาใส่นี่ครับ กำลังได้หลายเตรียมครับ เนี่ยหลุดมือแล้วมันเอ้า โอ้ยตายตาย
ดากขาด
ใส่แล้วครับ ดากขาดว่าซั่นตัวนี้โอ้ ขนาดว่าเลียนหนีบ่ได้ยังสิบ่ได้อยู่เนาะครับ นี่ ทางพี่ว่าสองสามขวยครับมาเบิ่ง เพิ่นขุดหูอยู่ นี่ครับ หวยจิบปวมนี่ เป็นแบบนี้โอ้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ นี่ครับ สองแล้ว สามครับ ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับหาอยู่หากิน หากินไป ซ้ำตายเพิ่นว่า
ยังเคยอยู่ที่สุด
คนครับทีมงานเฮาช่วยกันเอา
หอดไว้ใช่เนาะ
นี่หอดตัวอีกแล้วว่าซั่น คือหอดไว้แท้ว่าซั่น
ออกมาอย่าดีดที่หางเครื่องตัวผู้เว้ยตัวนี้
ตัวผู้ครับ
อ๋อโอ้ขาขาด
ขาดก็เอา นี่ครับเข้าไปเข้าไป กำลังหมาน ถึงแล้วบ่ตัวนั้น นี่ครับ กลนไว้เรียบร้อย อยู่จังนี้ นี่ ครับ
ผมแผนกผม
กลนแล้วต้องถมไว้ด้วยครับ แถวนี้เพิ่นปล่อยกันตัว กันกดไว้บ่ถมให้เพิ่นนี่ จักผู้ใดรวดถามหาพ่อหาเมียกันรวด มากลไว้เพราะว่า เว้นกรรมปล่อยน้ำกลนครับ กลที่เพิ่นก็ต้องถมให้เพิ่นน้ำครับ ครับแบบพิเศษเทศแบบดีนวดเข้าไปแบบนี้ไป กำลังมานะครับ คือเลือกแท้เว้ย
ลงไปหมดละลงหมดเลย
เห็นบ่
โอ้เลือกขัดตัว
อ๋อจ้างเมโคนะครับมาขุดเอาครับที่ปมตัวละ2 บาท เมโคชั่วโมงละ 2,000 ขำๆครับเบ้าไปเพราะในหัว เลือกอีหลีตัวนี้ตัวเมียแท้กันอยู่เลือกๆนี่ มาเบิ่งกันลวดครับโอ้ย ลึก ได้บ่น้อตัวนี้ คือเลือกแท้น้อสุดคันเทียหน้าเลย
ออกมา
หูอยู่ข้างพี่ พี่ออกข้างซ้ายเห็นบ่ เลือกก็บ่เอานะเฮา
เอา
เอาบ่
เอา
รถเทียมครับ
โอ้ย
โอ้ย บ่เอาครับ ตัวนี้เลิก เบิ่งเสียมพี่น้อง ถือไว้เบิ่งบักยาวเลยยังพี่ นี่ก็คักครับเสียม เห็นบ่ บ่เอาครับตัวนี้เลิก ถม ถม
ไปเลย ไปเลย
ถมไว้เพิ่นพร้อมครับ นี่ก็มีขวยหนึ่ง โอ้ ยังหลายยัง นี่ หนึ่งขวย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบริเวณเพิ่นอยู่ครับ
นี่ นี่ นี่
ใส่อีก
นี่ก็มี
นี่ก็มีครับ นี่ก็ขวยเพิ่น นี่ จิโปม นี่ก็แม่นครับ นี่
นี่ก็แม่น
โอ้ มันสิได้หลายอยู่ตัวนี้ มื้อนี้
นี่ก็แม่น
นี่ก็มีครับ
ทำนี่ละ
นี่เพิ่นก็มาขุดคือกัน เพิ่นก็ถมไว้คือกัน
เบิ่งก็ดู มันอยู่อยู่บ่นี่
เพิ่นก็ย้านถืกถามหาพ่อหาแม่คือกัน
ได้ถามหากันเลยแล้ว
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่บ่เลิกครับ ถ้าขวยแบบขุดใหม่ๆ แบบห้อยเพิ่นขุดขึ้นใหม่ๆ นี่ครับ บ่เลิกนี่ เห็นตัวแล้วครับ นั่น ได้แล้วครับ เต้นหนีแล้ว ผลได้บ่เนาะ
ได้แล้ว
ครับ หากินหมานแล้วละมื้อนี้
ได้ละ
ครับ
สิกล้วยได้ละ
มีขวยบักใหญ่หนึ่งนี่ก็บ่เลิกแบบนี้ครับ โอ้ หลายขนาดเลย เต็ม หาฮูครับ น่ะ คนไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวก็ได้หลายเอง
อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้
เลี้ยงไว้ เพิ่นว่าจัก เพิ่นเลี้ยงไว้แต่หึง ธรรมชาติมันยังมีกินอยู่ช่วงนี้ เห็นโตแล้วครับ
เนี่ย
นี่ โอเคเลยครับ นี่ นี่ ปึ๊บ นี่ครับ ทีมงานเฮาคนได้มาแล้วนี่
รอเบิ่งน้ำเบิ่งแล้วก็
ไว้บักใหญ่หนึ่งอยู่ไส กวนไปครับ โอ้ยครับ ไว้นี่
โอ้ ตัวห่านี่
ไว้จิโป่มคือกันเด้อครับ โอ้ด กวางแบบใหญ่ครับตัวนี้
สองตัวว่า
มีสองตัวบ่จัก มาลุ้นนำกันเด้อครับ ว่ามีจักตัวครับ นี่ครับ เห็นฮูแล้ว นี่ เอ้า เอ้า หาไปเลยเฮา ทางพุ้น มันสิสวยเด้ แดดออกฮ้อนเด้
ขึ้นมาโน่น
หาลงไปเสียบ
ครับ ก่นไปก่อน เบิดขวยนี่ก็สิขออนุญาตหาไปสักก่อนครับ เดี๋ยวสิสรุปยอดให้เบิ่งว่าได้หลายปานใด สิก่นซอยเพิ่นครับ
ตัวเดียว ตัวเดียว
มีตัวเดียวครับ เห็นแล้ว บ่ลึกปานใดครับ นี่ครับ โอ้ ครับ พอได้กิน พอได้กินครับ พี่ๆ ว่าซั่น เดี๋ยวไปถ่ายเพิ่นเบิ่งต่ออีกก่อนครับ อยู่พี่ๆ ว่าซั่น มีอยู่ว่าซั่น อยู่สวนปาล์มเด้อครับ ก่นอยู่ในสวนปาล์ม อีสานบ้านเฮา นี่ครับ นี่ ควายบักใหญ่ครับ ตัวผู้ครับ ควายแบบนี้ เป็นตัวผู้นี่ ฮอยมันจะออกมา มาฮ้องยามคืนครับ นี่ ยามนั้นเฮาก็บ่อยากกวน เฮาก็เอาเสียมมาสักลัดหูมัน เฮาก็เอาเลย ใช่ครับ โอ้ นี่ควายนี่ บ่เลิกครับแบบนี้ ขุดใหม่ๆ นี่ ขุดเบิ่งนี่ บ่พอ 20 เทื่อดอก ได้โลด ไว้ซะก่อน เอามาเลย เอามาเลย นี่ นี่ครับ ถ้าน้ำเปียกๆ แบบนี้ บ่ค่อยเลิก นั่น ครับผม อ๋อ ว่าบ่เลิกก็ไปไกลอยู่ตัวนี้
บ่เลิกดอก มันโค้งซื่อๆ
นั่นครับ เจอตัวแล้ว โอเคครับ นี่ จิโปม เอามาใส่ครับผม นี่ เดี๋ยวสิสรุปยอดให้เบิ่งเด้อครับ ว่าได้หลายปานใด หาไปเรื่อยๆ ก่อนครับ เป็นจังใดกันเนี่ยทางนั้น ได้บ่ เห็นเนาะ เบิ่ง เอาขวดมาเบิ่งกันนะ สิสรุปยอดให้เพิ่นเบิ่งได้หลายปานใด โอ้ นี่ครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ เกือบเต็มขวดบ่พอ มื้อนี้เมื่อยแล้วว่าซั่น เอาส่ำนี้ซะก่อน ปาด บ่เสียเมื่อยปานใดดอกครับ พี่ หัวเป็นจุ่มๆ อยู่ จิโป่มครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม ครับผม สวัสดีครับ